ดีบุก
โอ้
ได้หลายเสยว่า
โห หมานคือเก่าจ้าพอดีปลาข่อนของเฮา
ในในอย่างนี้กินคือก้าว
เฮ้ ย
คนหมาน
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ พากันออกมาหาอยู่หากิน หากบหมอบ
ใต้ฟาง
เขียดหมอบ ใต้ฟาง
มาสักพักแล้ว เขี่ยตะพูมายังบ่เห็น
ยังพอเห็นแต่ทำเลมันแบบมันน่ามีอ่ะ
เห็นแต่งูพี่น้องเอ้ย งูปลาหั่นนะ
งูปลา
เจอแต่ละตัว <laughs> ตัวใหญ่ๆ
งูปลา
มันหามีเด้
เหมือนมัน
บ่เม็ด
เข้าเขียดบ่
ยังแฉะแฉะยังเปียกๆอยู่นี่
มันจะเกี้ยงเกี้ยงเนาะ
น้ำเพิ่งแห้ง จะติ๊กก็ใช้เสียม
หลุม
จักดุมยัง งูบ่
มันน่ามีมากๆเลย หรือว่ามันยังมีแหละเขาหาบ่เจอ มันอยู่กล้องไหน
โอ้
เขาว่าหลายกล้องนะเขี่ยมา
เขี่ยมานี่จนเปียกแล้วนะ
เหี่ยซึมแล้วนะ
เหงื่อซัดออกแล้วนะ
แบบบ้านเขาเจ้าแล้วเปิดเอาเปิดเอาอยู่
เออ
หลายบ่
ได้พูดแล้วต้องหอได้โล
อืม กบน้อยบ้านเขาเจ้าหลายบ่
จัก หาตามที่เป็นใกล้ๆหนองน้ำจะล็อกจะเล็กบนนี่ก็หาแล้ว บ่เห็นนี่ฮะบ่เคนมาลองมึงดูแถวนี้
เฟือง บ่งเฟืองนำ
ช่วงหนาๆแบบนี้เลย
นั่นนะ
เตรียมแล่นเด้อ
บางกับผมมีด้วย
เจอหนูเธอนึงไล่นะก็บ่ทัน หนูมันทำรังอยู่ ถ้างูก็เล่นนี่ กบมันยังบ่เห็นตอนนี้เขียดนะเห็นอยู่คุบบ่ทัน บ้านสติ๊กอากาศเป็นอึมครึมเด้อมือนี่
หอย ทางหนูหนูหอยมากิน
บ่ อืม ตายแล้วบ่หอยฮะ
ตายแล้วจ้ะ เอ๊ะหนูกินนะ ปูปูอันนี้ครับ
เจอมันดิบนใกล้ๆน้ำบน เหมือนหมอบของเราได้ รุ่นเนี่ย
มันบางครับว่า
เนาะ โอ้ลมลม งูหมอบโมแม่นปลาหมอบอหย่างนี้มีอีนี่ ซิวบ่ลูกหัว ไม่อย่างค่ะบ่เคน
ไส้เดือน
บ่ นึกว่าเอียนน้อย นี่เด้ในน้ำนี่เด้มีปลาอยู่บ่ลองเคี่ยวดูนี่ ปลามันกระดิ้นเลยเนาะแต่บ่นิ่งๆเลย นึกว่ากบหมอบอยู่ในน้ำแบบนี้หนนะ <laughs>
มันบ่หนาววะมันบ่เป็นน้ำ น้องมันจะมีปลาอยู่
ชักไปเบิ่งดู
ก็เห็นเป็นฟองฟอง
บรรยากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกเนาะ
เป็นซึมเนี่ย
คึมคึมอ่ะไงมึงดูนี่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 โอเคนี่ หนาหนาเลย เนี่ยบรรยากาศมันหนา อย่าเอาลงน้ำเลยบอกเคน เราจะงมปลาด้วยค่ะ
นี่ว่า
บรรยากาศมันหนาแบบ
เป็นนิ่งเหรอ
มีกบมาหมอบนี่นะ โอ้อย่าอยู่ไกลเลยงูผูดมาทางนี้พอได้กรีดเนี่ยค่ะ พาพี่น้องเล่นเนี่ยค่ะ
หนาจนลงไปได้เลย
เออนั่นแหละเผื่อมันอยู่ไงแบบนี้ กบบอกฉันก็ลงไม่ได้บ่
ลงไม่ได้ที่กัน หนาโพด
ปลาคอก็บ่ขึ้นมาให้เนี่ยเนาะ <laughs> ดิ้นอยู่เด้มีอย่างผู้น้ำตีนอยู่เด้ ปลาเข็งบ่พุ่นนะบ่เข็ง
นั่น
ไปเบิ่งดู
มันดินแบบ
พากันเปิดหาสักพักแล้วจ้ะ เจอแต่หนูไล่บ่ทัน เจอสองโตเลยหนู อืมลงรอยปลาขอน เน่าตายดูดิเดี๋ยวแต่ซากหัวเห็นบ่พี่น้อง หัวปลาเก็ดปลา นี่ มีแต่ร่องรอยปลาขอนเน่า นี่เดี๋ยวนี้แม่นหมดเลยนี่ปลาขอนเน่าเห็นไหมนี่ นี่ แบบนี้นอนลงแล้วแบบนี้ค่ะมันตายแล้วเป็นขุยเป็นขุยแบบนี้ แมง นอนมาดุด จนจากเมื่อยแล้วได้นี่ได้ ยังไปเจอเพิ่มอยู่ ทานให้แน่อย่าให้เมื่อมือเปล่าเด้อไม่อย่างก็ได้ โอ้ลูกเข่า ดินมันซุ่มเด้มันเลยก็เลยออกใหม่ เขียวอยู่
ทางหนู
เจอแต่ทางหนูเนาะ บ่ทันมัน มันโดดออกแล้วก็แล่นตามบ่ทันมันต้องมีหมา ได้หนูไปขั่วใส่ผักใส่เด้
แต่ผมมีตัวจริงๆมีแต่ทาง
ทางนี่ดิ น้ำขอนนี่ โอ้ยมันตายเบิดเลยปลาขอนบ่เคนเอ้ย มีเตห้อย อุ้ยไผมาเอามัน มองนี่ไปตามมีปลาเด้อบ่เคน
แถวนี้เนี่ย
เอาลงไปรอบนึงค่ะ
เป็น
นี่นะน้ำขุ่นๆนี่นะ ซิว ซิวต้องเอาขึงมาสอนเนาะ
อืม เดี๋ยวเราจะเห็นปลา ใหญ่บืนขึ้นมาเล่น
โอเคน้ำขุ่นอยู่ดิ นั่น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 
ได้เรื่องนะ เดี๋ยว
เป็นขี้ต้มแล้วบัดนี้
ลัดทางนี้ไว้ก่อน มันจะเข้ามาต้น ไปไว้ก่อน ที่มีทางเข้ามาต้องเบิ่งเลย
หันบ่เคียนคือไปชมยังมันสิปีนขึ้นนั่นแหละ
นั่นแหละ
ทัดทางมันได้บ่
อัดทางจะให้อยู่นะ
จะได้งมไหมเนี่ย
อืมงมเลยเหรอ
นั่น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 
นู่นน่ะ ปลาไหน
เอ้ในที่สุดเราก็จะไม่ได้มือมือเปล่า
เนี่ยนะ มีดินี่
นั่นนั่นนั่น
น่ะ
เย็ดเป็นหลุมมันจะลงหอยตีน
นั่นแหละ
วางเกี่ยวก่อน
มีทั้งหมดเลยป่ะ ปลาน้ำเหนียวนี่มียังใส่กบนี่ก็ได้
ทุกแขนเสือจังหน่อยเนี่ย โอ้ยเนาะซิว หัวซ่องๆเลย
ทันมันอยู่เบลา
ลึกเนาะ
นี่
ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาขิง ขิงไป
พี่ไล่จะมุมพี่
โอ้ย
<laughs> โอ้ซิวเต็มเลย วิทเอาบ่
ซิวเอาที่หลังมา อย่างวิดมือหนูน่ะ
ซิวต้องเอาเขิงมาเอา
นี่ดิ ปลาขิงตัวสวยพูดนะ จับลงไปซื่อๆได้น่ะ
สองตัว
งมลงไปซื่อๆได้น่ะตัวติ๊ก
นก
นี่ดิ
นกยังบ่ลงได้นี่เนาะ
ยังยัง ติกำเอากำเอาเลยดินี่ นั่นน่ะ
โอ้อุ้ยผู้ใดพึ่งน้ำสะเทือนอยู่
ตรงได้ให้ขึ้นไปบนได้ นี่ปลากระเดิดก็มีต้น อ่ะเดี๋ยวก่อน
นั่นนั่นนั่น
ปลากระเดิดก็มีสติ๊ก
ว่า วิทน้ำมาฝั่งพี่นะสติ๊กว่าเอามือบอกเคนนะ
อันนั้นปะ
เออจักให้มันแห้งลงจักหน่อย
นี่
โอ้ยขุนปลาเข็ง
เบิ่งได้เดินปะโอเคนะ โอเควิทน้ำก่อน น่ะ
หาวิทมาฝากนี่
พี่เนาะ
แม่น ปลาเข็งก็ยืนอยู่พุ่นเลย
จ้ะ
นั่นเลย เราบอกเคนวิทน้ำให้ น้ำมันลดจักหน่อยก็ ที่แน่ค่ะปลาซิว ปลาดุกปลาดุก
ปลาขี้เดือด อุ้ยปลาขี้เดือดได้ไหน เดี๋ยวก่อน ปลาเนี่ย
โอ้ปลาดุกบอกเคน
ปลา
อ๋อมีแต่ปลาดุก
มันจะไปเจอ เนี่ย เนี่ย ปลานี่ก็หลายนะ
ปลายัง
ปลาขี้เดือด
บ่ได้เอาอย่างมาพี่น้องมาหากบเนาะ กระยะน้ำหน่อยๆนึงอุดเอาไปนี่ก็ได้
เฮ้ยบกแล้ว
ซิวหาน้อยแห้ง
นกก็ยังไม่ทันลง
นี่ดิ ใส่ปลาซิวนี่ แต่ก็ปล่อยน้ำไหลคืน
ใช่
ปลาเข็งก็ งมเลย งมโลดบัดนี้
ได้เลยเนาะ
ได้แล้ว
ปลากระเดือดตัวนี้ มันกระหลัง
คันเอาเด้
อ๋อเถอะลงตม
ตัวเดียวนี่บ่ปลาดุกนี่
จ้า ปลาเข็ง
เอาไปไว้ใกล้ๆมืออย่างนี้
เข็ง
อืม เอาสมัยปลาดุกตัวนี้บ่เคน
อ๋อปลาเข็งไหม เขากำเอา ดิ้นจ้า มาแล้วเราต้องหาของเมื่อให้ได้เนาะ มีปลาข้อใหญ่เนี่ยบ่
นั่นน่ะ ปลาดุกมันสิไปใส่บืนไปใส่
เอาปลาดุกค่ะ
นั่นนี่ ขึ้นป่าขึ้นดงเลยได้นี่
เดี๋ยวค่อยมาเปิดเนาะ
จ้า
ได้แล้ว โอ้ตรงนี้ก็ยังตั้งหลาย
กระเดิด
อาหาร อย่างน้อยก็ได้อาหารน้องแมวแหละ
อาหารคนนี่แหละจ้านำกัน
กันนี่แหละเด็ก ไปขิง
ดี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  นั่นน่ะ
สองสามตัวแม่ใหญ่ด้วยนะแต่ติ๊ก
นี่ ดี
นะ
อาหารคนจ้าปุ่นอ่ะอู้ยเมียใหญ่ๆทั้งนั้น
บ้านเขาก็จะว่า ปิ้งนะมาตำป่นปลาเข็งมันขนาด
แม่น
เจ้าคุยกัน มันเป็นตะเซฟเนาะ
ลาบบอกกินเลย ปิ้งแล้วแล้วเอามาซับ ให้ละเอียดลาบ
หนอไม่ได้
ถ้านกลงสิเห็นขี้นกเต้มเลยนกยังบ่ลง
ยังยัง นกยังบ่มาเลย
ถ้านกมานี่สิบ่ยอดสิว
โอ้หนังตึ้ง
อือ
โอ้ ปลาหมอนะ ปลาซิวต้องซ้ออยู่ เล่นขี้ตุ่ม
เล่นก็เล่นดีกว่าเมื่อมือเปล่า กบละเมื่อยจนว่า บ่เห็นจักโต
ว่าเห็นดีๆกบปีนี้ยังไม่ได้กินจบ เข้าไงเลย อืม ขิง
บ่งไปหา หอยเข้าไงอะปีนั่นน่ะ กบเข้าไงทุ่งนั่นน่ะ
ฟุกขนาดปีเนาะ
ปีกายนี่ก็บ่เข้าปีนี้ก็บ่เข้า บ่เข้าแล้วหาเขียเราบ่เจอ
อืม
เจอมันแล้วเป็นไข่อยู่เนาะ
โอ้ โอ้โอ้
เข็งใหญ่
ขิงไง
ยังอยู่ยังอยู่ที่เดิมนะกดลงไป
อีกอ่ะ ไปใส่แล้ว
ดูปลากระเดิด
มันไปใส่แล้ว นี่
อันนี้เห็นแต่หัวนะป้าเนี่ยนั่นแหละโมเมนต์ทัดไป เออกระเดิด
ตื่นงอมตากระเดือด
งอมละ งอมมือละ
งอมมือแล้ว
ดิ้นอยู่เมื่อกี้นี่ นี่เด็กปลากระเดิดโอเคสองตัวพุ่น ติดมือไป นี่นี่
เดี๋ยวหลุมนี่ค่ะอันนี้
อ้าปลาดุกตัวเดียวอีหลี ลอยไปลอยมานึกว่าหลายตัวดีใจบักเฮง มีแต่ปลาดุกเพิ่นว่ะ
มันตื่นท้องยังมันลืมไปทางอื่นหรือมั้ง ไม่ต้องใด ฮึมันจะหางปักนี่ หนองเดียวได้ปักหลายนึง แล้วค่อยเคลียร์เบิ่งอีก เคลียร์เบิ่งแล้วน้องใดเจ็บๆหลายๆแล้วค่อยเอา
มันไม่ได้เบิดง่ายเด้อปลาเค็งเด้อ
อื้อหือสองตัว
มันหมุนเด้อ
หนองเดียวนี่ก็ ลึกแล้วแล้วก็รวมมาหนองเดียวนี่หมดแล้ว
ข้างๆห้องเจ๊กมีสระใหญ่มันลงไปสระไปเลยแหละ
ตัวใหญ่เห็นลงไปเดี๋ยว
ตัวน้อยหา
ตัวน้อยๆยัง ไปตามหนองน้ำ โอ้ ปลายังเต้นอยู่คลองนะ จับเลย
ดูดู
ขึ้นไปฮะ
อืม ก็เป่งหน้ามาใส่นี่ ค่อยงมตัวนั้นต่อ
มันดีครับตาตาติ๊กเด้อ
ทำรถขี้ตม เดี๋ยว
นะ นี่บ่มีตัดมา เอาล่ะให้เพิ่นขึ้นไปก่อนลัดเอา
กวนมันขึ้นไปก่อนเนาะ
เห็น
ขึ้นไปขึ้นไปทางนี้ โอ้โอ้อยู่หลัง นี่ เปิดคือเป็นอะไรยาก
สุดแล้วทีนี้
โอเคเดี๋ยวเปล่งน้ำตรงตรงลงหันมาผีแบบนี้ น่ะ ยังอยู่เลย คันลบอีกจักรอบเนาะ
เห็น
เคนมางมข้างๆกันแล้วบัดนี้ ปล่อยน้ำใส่นี้แล้วพอปลาซิวยังไหล งมไล่มา
เจ้าขาวคือ
คิดตม
ขึ้น
ปึ๊บ
บ่ได้
ปลาเข็ง เสมอกันแล้วปิดเลยก็ได้
ฮะ
มันเสมอกันแล้วมันบ่ไหลแล้วเออ ไปกี่เด้อ ไปกระเดิดให้ดิโอ้ หลายอยู่เด้
มันกระเดิดน้อยน้อยหลายเลย
พอดีจับบ่ได้เนาะ
อืม
พอดีจับยาก
ถ้าดูจัดง่าย อืมเล่น
อืม อืมใส่น้อยๆอย่าง มีปลาดุกอีกแล้วบ่
นะแต๊บๆขึ้นไปข้างบนนะ อืม
มันแป๊บๆก็มีแต่ปลาเข็งกับปลากระเดิดนะ อืมอืม นี่เด้ปลายังฮะ
ปลาดุกปลาดุกหัวปลาข้อ
ฮะ ปลาข้อ
ข้อน้อย ตัวเต็บๆเห็นบ่
เออ
มีอีกบ่ เอาทางเพิ่นเดินขึ้นไป เนาะ
ปลาดุกหนึ่งปลาข้อหนึ่ง
อืม
ไม่หยัง ปลาข้อ
ข้อ
เฮ้ยเบิ่งดีๆบอกเคน นี่บอก มาเข่าไปในหาก ในใต้กอเข่า ทำรูเข้าไป
หมดเลย อ่า ได้หลายเสย
เบิ่งน้ำแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมยังนี่
<laughs> เอ้าพักกระเดิดตามออกไปนำ เสียดายหนูสองตัวเนาะบ่ทันมันซะเลยได้ขัวหนูพร้อม
อืม นี่นะ
โอ้
ได้หลายเสยเห็นป่ะ
โห หวานคือเก่าจ้าพอดีปลาขอนของเฮา
ในในใหญ่ในกินคือเก้า
เอ้ ย
คนหมาน
คนหมานเนาะ
หมาน มาหาแนวนึงเขาก็ได้แนวนึง
ได้ปิ้ง
โอ้ย
ได้ปน
ได้ปิ้งได้ป่น
ได้อาหารน้องหมาน้องแมวเด้
มีผักลาบก็ได้
คาบหนึ่งไปเลย
ขาบบักไงไปแล้ว
ได้สองเมนูวะเป็นคนฉันที่ว่าได้ป่นกับได้ลาบ
นักกึ้ง
เออนักตึ้งตึ้ง
งมเอาได้นี่แต่ว่าเราเตรียมอุปกรณ์มาซ่ามาเอาหันได้เขาซิว
สติว่าอีกจักมือจักสองเนี่ยมันขอนกว่านี้ค่อยมาบอกเคนเลยเออ
เนาะให้มันขอนกว่านี้เนาะมันยัง ว่างอยู่
แม่แต่ถ้าจะให้ดีเฮาห่อฟางกบ เพราะว่ากัน
นก
กันนกมากิน เผื่อนกมาเนี่ยโอ้ยซิวกับโบเหลือ อ้าวบัดนี้สติ๊กบอกเคนก็จะขอตัวลาพี่น้องสำนี้แหละ
เอ๊ะ ครับ
ส่วนเรื่องเมนูเดี๋ยวสิค่อยเอสสู่กินเนาะ
ไม่เห็นได้กี่ตมแต่ต้อเลยมัน <laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบาเคียงกับสาวติ๊กหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า
ไปไปหมานแล้วเช้านี้